สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ใครคิดถึงน้องลีโอทนอีก 4-5 วันนะครับ ก็จะได้ชมคอนเสิร์ตน้องให้หายคิดถึงแล้วนะครับ ในวันที่ 27 นี้ วันนี้มีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับหนุ่มน้อยเสียงหวานอยู่หนึ่งเรื่อง จากการโพสต์ในกลุ่มบ้านรักน้องลีโอโพสต์นี้ให้ความรู้สึกไม่ธรรมดา อ่านยังไม่ทันจบรู้ถึงความรู้สึกในความรักที่คุณแม่มีต่อน้องลีโอขึ้นมาทันที ต้องขออนุญาตคุณแม่ต้อยด้วยนะครับ ขอส่งต่อข้อความดีๆ ที่แม่มีต่อน้องลีโอให้กับทุกๆท่านได้ทราบถึงความรู้สึกนี้แม่ต้อยมีโพสต์ไว้ดังนี้ พวงมาลัยรูปหัวใจพวงนี้อาจไม่สวยเหมือนมืออาชีพเขา เพราะงานศิลปะแบบนี้ไม่เคยทำแต่ทุกขั้นตอนร้อยเรียงดวงใจด้วยความรัก พยายามไม่ให้ขาดไม่ให้ช้ำเพื่อศิลปินตัวน้อยที่เรารัก นี่แหละครับความรักอันบริสุทธิ์ที่คุณแม่มีให้กับน้อง และนี่ก็เป็นสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวใหญ่ของน้องลีโออธิปสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนแม่ต้อย และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ